เอาละครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OnePunchMan วันนี้ผมก็จะมาเล่น Live Clash ขำๆกันนะ ก็หวังว่าผมจะไม่เจอซอมบี้แมน มากเท่าที่ผมควรจะเจอแล้วกัน เล่นกันเลย ผมใกล้จะ rank up แล้วนะ จะได้ยศใหม่ละ เพิ่มพลังไปอีกนิดหนึ่ง เอ๊ะทำไมโหลดนาน โอเคมาแล้ว โอ้ย สูสี สูสีกันอยู่ เดาว่าน่าจะไม่ใช่นะครับ ซอมบี้แมนนะ โอ้แต่เขาก็เติมเยอะเหมือนกันนะ ได้รูปเป็ด ผมจะใช้ combo นรกนะครับ ทัสึมากิ อะตอมิก กับกาโร่ วันนี้ใช้อาชูล่าคาบุโตะไม่ได้นะ ก็แซฟไป ผมไม่มีซูเปอร์โรลอยด้วย หวังว่าจะชนะนะครับ เพราะว่าเขาใส่ rune ไม่ค่อยเยอะนะ แล้วก็ความเร็วก็ไม่ได้โหดมากนะ เราก็มีโอกาสชนะอยู่นะครับ โอ้ เบาอยู่ น่าจะชนะแล้วแหละ เกินครึ่งหลอดแล้วนะ โอ้ ทำไมเบาอย่างเงี้ย เขาน่าจะเพิ่งเล่นนะครับ โอเค เขายอมแพ้ไปแล้ว <laughs> เย้ rank up แล้ว เพิ่มพลังมาหน่อยหนึ่งครับ ก็โอเคแหละ รับของกัน หนึ่งร้อย โอ้ ต้องเล่นอีกกี่รอบ ผมได้ซอมบี้แมน ผมจะเล่นรัวๆแล้วกันนะ วันละเกินหกครั้ง ตอนนี้ผมเล่น สองสามวัน หกครั้ง อะไรทำนองนี้นะครับ เอาเพชรหนึ่งร้อย เพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นเทพแห่งการดอง ถ้ามีซอมบี้แมนเมื่อไหร่จะเล่นเยอะขึ้นนะ เพราะมันจะไม่น่าเบื่อนะ ถ้าเราโอเค ซอมบี้แมน ซอมบี้แมน อะไรฮะ เดี๋ยว เดือนนี้ซอมบี้แมนมานะ ผมก็จะได้ซอมบี้แมน ผมก็จะได้เล่น ได้เล่น live cast อย่างไม่ต้องน้ำตาไหลนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อกระดาษทิชชู่มาเช็ดน้ำตาอีกต่อไป ถ้าผมได้ซอมบี้แมนเมื่อไหร่ ปลดอาวุธด้วย โอ้ ตีไม่เข้า คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ แทงท็อปเพื่อปลดอาวุธปุ๊บแม่งขี้โกงมากเลยนะ เหมือนเป็นตัวคนละตัว เออ เหมือนแบบกลายร่างอะครับ จากแทงท็อปเป็นซูเปอร์แทงท็อปโลลอยอะ แบบเก่งขึ้นเยอะ ปลดอาวุธแค่ชิ้นเดียวนะ ไม่เหมือนอะตอมิกนะครับ อะตอมิกปลดอาวุธ ผมปลดไปสองชิ้นก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างอะไรมากมายนะ อืม น่าจะแพ้แหละครับนะ เลือดเขาเด้งรัวๆนะครับ เลือดผมลดอย่างเดียว <laughs> จักรพรรดิเด็ก ทำไมไม่คาบยามาให้เพื่อนกิน ถ้ามีจักรพรรดิเด็กร่างกันดั้มนะผมว่าน่าจะดีอยู่นะ Smash หมาหมาจัดปาร์ตี้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับ ตอนนี้กำลัง gathering อยู่ เรียกเพื่อนมาดื่มครับที่บ้านนะ หมา คึกครื้นจังตอนกลางคืน สู้ครับ เราสู้สุดใจครับ เฮ้ย ความจริงแทงท็อปต้องแพ้กาโร่ดิ แทงท็อปจะชนะกาโร่ได้ไง เป็นไปไม่ได้ ต่อนะครับ รัวๆ สามร้อย เออ สูสีหน่อย จังหวะนี้ จักรพรรดิเด็กก็ต้องเจอกับจักรพรรดิเด็กดิครับ ถูกไหม เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ จะมีกันทุกคนไม่ได้ อันนี้ผม ผมน่าจะตกยุคแล้วแหละนะ ผมน่าจะเป็นคนที่โบราณที่สุดในเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้ที่ยังใช้จักรพรรดิเด็กอยู่ ทุกคนเขามีซอมบี้แมนกันหมดแล้วนะ คือเอาจริงๆว่าตอนที่ซอมบี้แมนมาตอนแรกอะผมคิดว่ามันเป็นตัวกากเว้ย เพราะในการ์ตูนก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ ก็แค่ตายเกิดนะครับ ใช้ปืนกับขวานอันหนึ่งนะ เหมือนแบบพวก พวก คนตัดไม้อะ ทำนองนั้นนะ เออ ไม่คิดว่ามันจะเก่งนะในเกมนะครับนะ ผมก็เลยข้ามไปเอากาโร่ครับ สรุปก็ ก็เศร้าอยู่นะ คือแนะนำครับ เอาตัวคอก่อน ตัวอื่นอะค่อยมาทีหลังได้ครับ ตัวคออย่างน้อยเอามาใช้ก่อนมันชนะรัวๆอยู่แล้วไง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็จะได้แล้วนะ ดีใจกับผมด้วยแล้วกันนะ ขอแค่ไม่ร้อยแปดสิบใบก็พอละ เฮ้ยแต่ ดูดีเนี่ยตาเนี้ย มีโอกาส เอ้ย กาโร่ตายแล้ว โหผมชนะว่ะตาเนี้ย ต่อให้โบลอสเตะยี่สิบครั้งเลย ถือว่าคอมโบส้มจี๊ดก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับนะ สู้ซอมบี้แมนได้บางทีม ไม่ถือว่าสู้ได้ทุกทีม แต่ก็ก็ เป็นผล ที่น่าพอใจนะครับ โบลอสไม่ยอมตายนะ เพราะว่า passive เขาเด้งเลือดรัวๆนะครับ ซอมบี้แมนให้เลือดแล้วเขาก็เด้งเลือดอีก แต่ไม่เป็นไร ถึงเวลาตายของนายแหละ โบลอส พอแล้วไม่ต้องฮิวแล้วจ้า เบื่อแล้วเนี่ยฮะ เอาตึกไปแดก ไม่ไม่ใช้ก็ได้ โถ ตายซะ ตีธรรมดา ตายซะ yes เราชนะซอมบี้แมนแล้วครับ ก็ หมดโควต้านะครับ เพราะว่าหมดเวลาเล่น เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นดีกว่า โอเคไหม เล่นอีกสามตานะ เท่ากับผมจะได้หนึ่งร้อยเพชร โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปตอนเย็น